สวัสดีครับ นี่คือควันหลงมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาคม เป็นควันหลงมวยไทยเจ็ดสีต้อนรับแฟนมวยไทยเจ็ดสีเข้ามาดู ในสนามมวยไทยเจ็ดสีอีกครั้งหนึ่งหลังโควิด สองพันสิบเก้า บรรยากาศวันนี้ขอบอกว่าทั้งคนดูทั้งเซียนมวย โอ้โห เป็นบรรยากาศที่สดชื่น เป็นบรรยากาศที่ดูดีมากๆ วันนี้นะเซียนมวยตัวแทนมวยนะขอบคุณในสนามที่เปิดให้กองเชียร์เข้ามาดูโอ้มีการมอบกระเช้า ดูน่ารักมากๆ เกมการชกในวันนี้ขอบอกว่าเสียงเชียร์นะ มีผลมากๆสำหรับการชกของแต่ละคู่ ควันหลงวันนี้นะมีเรื่องดีๆอยากจะเล่า เรื่องของคนชนะเรื่องของคนแพ้เรื่องของการเสมอ มวยมีแพ้มีชนะเสมอโอเคไม่ว่ากัน มาที่คู่หนึ่งคู่หนึ่งนะเทพนาคาอบจนครพนมเจอกับนี่เลยพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์ ก่อนชกมีการรับกันนะโดยเฉพาะพี่เขียวผมบอกว่าวันนี้เทพนาคามาดีมากๆใส่ไปเลย ขณะที่พรพิทักษ์เนี่ย พี่พุทธพี่ช้างนครศรีบอกว่าการฟิตซ้อมของพรพิทักษ์เนี่ยนะ แข้งขวาของพรพิทักษ์นี่หนักมากๆพรเสน่ห์สู้ไม่ได้ วิธีการฟิตซ้อมนะพรพิทักษ์มันเอาจริง ซ้อมเตะแต่ละลูกออกอาวุธแต่ละดอกหนักแน่นรุนแรง ในค่ายสภูมิพัฒน์นี่เขาบอกว่าพรพิทักษ์เนี่ย ซ้อมหนักแน่นซ้อมเต็ม steam มากที่สุด ผลการชกนะโอ้โหวันนี้ขอบอกว่าเหนือความคาดหมาย พรพิทักษ์เนี่ยมาแกร่งกว่าทุกลูกเลยนะลูกแกร่งลูกหนักลูกแรง โดยเฉพาะแข้งขวาเนี่ยออกได้หนักๆวันนี้เทพนาคานะโดนแข้งขวาอ่วมขณะที่วงในเนี่ย สู้กันไม่ได้มองว่าพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบนี่เทพนาคาชกไม่ได้เทพนาคาต้องลดลงมาหน่อย หนึ่งร้อยสิบแปดเทพนาคาจะทำได้ดีวันนี้เทพนาคามองว่านะสภาพการฟิตซ้อมเข้ามาซ้อมกับพี่เฉียบเกียรติเพชรนี่ประมาณ สองสาม อาทิตย์ หงแดงมองว่าน้อยไปนิดหนึ่ง เพราะว่าเทพนาคาหายไปนานวันนี้เบียดบทเบียดบทสู้พรพิทักษ์ไม่ได้เลยแล้วพรพิทักษ์หงแดงบอกว่าเป็นมวยที่สามารถรองได้ วันนี้คู่ต่อสู้ไม่มีนาทีทองไม่มีหมัดไม่มีศอกนะวันนี้พรพิทักษ์สู้ได้สุดท้ายพรพิทักษ์ ชนะน็อกยกสามโอ้โหสวยงามแม่เจ้า มาที่คู่สองนะ คู่สองฤทธิชัยปอพีรพัฒน์เจอดีเซลเล็กมรวมใจเพื่อนร้อยสิบเก้า มวยคู่นี้นะฤทธิชัย ขวาหน้าลิเก เป็นนักมวยรูปหล่อ ชอบร้องรำทำเพลงฟิตซ้อมอยู่ปอพีรพัฒน์ขณะที่ดีเซลเล็กมรวมใจเพื่อน สอโชคมีชัยของพี่ตู่ มวยคู่นี้ใส่กันมันมากสามยกแรกเนี่ย เป็นดีเซลเล็กนะโอ้โหนำไปไกลมากเลย ขณะที่ฤทธิชัยเนี่ยวันนี้แข้งขวา ทำอะไรไม่ ได้ไม่ถนัด เกมการชกมาเดือดในยกสี่ยกห้ามียาฉีดนะวันนี้มียาฉีดอยู่ฤทธิชัยห้าแสน โอ้โหยกสี่นี่ฤทธิชัยออกมาเดินเบียดเดินบทมีลูกศอกนะ ลูกศอกนี่ดีเซลเล็กถึงกับเป๋เหมือนกัน เดินเบียดเดินบท ยกสี่ทำได้ดีมากๆยกห้าฤทธิชัยออกมาเดินอีกเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชนมีศอกมีหมัดมีลูกหักลูกทำลายจังหวะ โหเสียงกองเชียร์เฮลั่นสนาม ผลปรากฏ จบลงด้วยการเสมอโอ้โหมวยคู่นี้ในสายตาของแดงนะมองว่าฤทธิชัยเนี่ย ผ่านได้ หงแดงมองว่าคู่นี้นะฤทธิชัยผ่านได้ เกมการชกยกสามยกสี่เสียหนึ่งสองนิดหน่อย สามสี่ห้า เริ่มดูดีขึ้น สุดท้ายเสมอเสมอก็ไม่เป็นไรเสมอก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ของกรรมการที่ดูดี แต่ในมุมมองของหงแดงหงแดงมองว่าฤทธิชัยผ่านได้การเสมอก็ไม่เป็นไรวันนี้มีบรรยากาศ การเย็บนะแผลแตก มีบรรยากาศการพูดคุยของ น้องทั้งสองคนมาฝากไปฟังพร้อมๆกัน วันนี้หนึ่งสองสามดูไม่มีแรงเลยเกิดจากอะไร
ก็น่าจะยังอันนี้ครับยังไม่ร้อนเครื่องยังไม่ร้อนใช่ครับ
เครื่องยังไม่ร้อน สี่ห้านี่เดินเต็มสูบ
ใช่ครับ
มั่นใจว่าเราชนะไหมวันนี้
ก็มั่นใจนิดนิดเดียว
มั่นใจเสมอเป็นที่น่าพอใจไหมลูก
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ
ก็โอเคฝากอะไรถึงแฟนมวยไทยเจ็ดสีหน่อยขอบคุณแฟนมวยไทยเจ็ดสีที่ยัง
<laughs> ครับผม ก็ ขอโทษทุกกำลังใจด้วยครับผมทำทำไม่ได้ผมทำได้ก็เสมอครับ
โอเคลูกโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงดีเซล
ครับ
แตกป่ะลูก
เออ
แตกโดนอะไรโดนศอก
หัวชนกันนะครับรู้รู้สึกว่าหัวโดนอย่างเงี้ย
หัวชนกัน เออ หัวชนกันเออหัวชนกันมาลูก
ได้ใช่ครับจับปุ๊บผม
หัวชนกันเอาโปกเลยอ่าหัวชนกัน
ผมจำได้เลย
หัวชนกันวันนี้สนุกมาก
ครับ
ไปโดนอะไรทำไมหมดแรงยกห้าหมดแรง
ผมเพิ่งกลับมาได้ไม่นานครับมันแผ่วปลายครับ
เออเพิ่งเพิ่งกลับมาใช่ไหมลูก
หยุดหยุดไปประมาณสองปีครับ
ไปทำอะไรอยู่
ก็ ซัมมารีทีมเอาครับ
สำอะไรเทมาวันนี้มาชกมวยเต็มที่นะเอาจริงแล้วนะ
ครับ
โอเคฝากอะไรถึงแฟนมวยไทยเจ็ดสีหน่อย
ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับอย่าพัฒนาให้ดีกว่านี้ครับ
โอเควันนี้เสมอกันนะ
ครับ
รางวัลหารสองนะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับผม มาที่คู่สามรองคู่เอกวันชัยน้อยสิงห์ปากปากน้อยเจออำนาจเดชสิทธิโยกมน วันนี้ต่อหนึ่งปอนด์วันชัยมาร้อยสิบหกขณะที่ อำนาจเดชมาร้อยสิบเจ็ด เคยชกกันมานะคู่นี้ยกเลิกการตัดสินชกสี่ยก วันนั้นเกิดอุปทานหมู่โอ้เป็นเรื่องแปลกมากๆวงการมวยนะ มี สี่ยกมีแต่น้อยมาก เรื่องของโซเชียลนู่นนี่นั่นโอ้โหถูกกระหน่ำซัมเปอร์เซลชกได้ยังไงสี่ยกก็ไม่เป็นไรมันผิดพลาดกันได้นะ ทุกอย่างมันผิดพลาดมันหลงมันลืมกันได้ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันชัยน้อยเขาบอกว่า เจ๋งเป้ง วันนี้ซ้อมดีด้วยนะซ้อมศิษย์สารวัตรเสือ ใช้สีเสื้อ เหี่ยวบางแสนนะของเสี่ยโชติบางแสน วันนี้วันชัยน้อยหนึ่งสองสามทำได้ดีมากๆอำนาจเดชหาไม่เจอ สี่เดินได้ดีหน่อยแต่ก็ทำอะไรได้ไม่ถนัดขณะที่ห้าออกมาเต้น เต้นได้ถ้ามีความมั่นใจแต่หงแดงยังมองว่า อำนาจเดชยังห่างนะวันนี้ยังห่าง ไม่ผ่านนะ ห่างแล้วไม่ผ่านอาวุธแต่ละลูกแต่ละดอกเข้าไปทำเนี่ย วันนี้วันชัยน้อยรับกินหมด สุดท้ายวันชัยน้อยชนะคะแนน หลังจากชนะคะแนนเสร็จนะเมื่อเช้ามีการพูดคุยกันว่า วันชัยน้อย วันนี้ถ้าชนะต้องร้องเพลงให้ฟังนะเพราะเราก่อนโควิดเนี่ยเลิกชกมวย เราไปร้องเพลงไม่เหรอไม่ใช่เหรอ วันชัยน้อยบอกว่าใช่ วันนี้หลังจากชนะวันชัยน้อยมีร้องให้ฟังหนึ่งท่อนสั้นๆเอ้าจัดไปไปดูวันชัยน้อยร้องเพลง
นัดเมื่อเช้าเนี่ย
อายจากบ้านมา ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหาร หนุ่มทบสองลูกอีสานมาเนี่ย
จำการชายแดนมาเล
<laughs> เอ๊ะ
เอา
ค่อยไปต่อให้ผมทีหลัง
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี่คือวันชัยน้อยสิงห์ป่าปากน้อยวันนี้มาตามนัดหนึ่งเพลง
มาที่คู่เอก คู่เอกพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์เจอดีเซลน้อยเรียมธนวัฒน์ มวยคู่นี้นะ ก่อนชกเนี่ยเลทไหลมาอยู่พรเสน่ห์ มองว่าดีเซลน้อยเนี่ยร่างกายยังไม่เข้าที่เข้าทาง แต่ขณะที่ดีเซลน้อยนี่นะหงแดงบอกว่านี่คือจอมมวยหนึ่งคนของจังหวัดอุบลราชธานี ความใฝ่ฝันของดีเซลน้อยคือชกมวยวันอ้าวใกล้เข้าไปแล้วเนาะพยายามนิดนึง หงแดงมองว่าดีเซลน้อยมีโอกาสชกวัน วันนี้เกมการชกสนุกโอ้โหเสียงเชียร์สนั่น ต้นๆเนี่ยเป็นพรเสน่ห์นะไปก่อนขณะที่ดีเซลน้อยประคองตัว ยกสี่ทำได้ดีกว่านะขวางหน้าแทงพรเสน่ห์ตีไม่ได้โอ้โหดีเซลน้อยเนี่ยขวางหน้าแทง ปั้มฟัดลัดตีเนี่ยพรเสน่ห์ตีได้ไม่ถนัดยกห้าออกมาโชว์ skill โชว์เหลี่ยม ขณะที่ดีอ่าพรเสน่ห์เดินเข้าหาดีเซลน้อยตอบโต้ด้วย การตั้งรับ ครบห้ายกดีเซลน้อย เหลี่ยมธนวัฒน์ เบียดเฉือนชนะพรเสน่ห์สองภูมิพัฒน์สนุก โอ้โหนี่คือบรรยากาศมวยไทยเจ็ดสีหนึ่งตุลา เป็นควันหลงที่หงแดงหยิบยกมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟัง ถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีที่สนุกมากๆมีกองเชียร์เข้ามาเชียร์ในสนาม บรรยากาศของมวยไทยเจ็ดสีกำลังจะกลับมา วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ช่องเจ็ด กรรมการผู้จัดการใหญ่ พระท่านพัฒนพงษ์หนูพันธ์นายสนามคุณปณิวัฒน์ วันนี้มวยไทยเจ็ดสีถือว่า มาตามเป้าหมายที่วางไว้ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงแฟนมวยไทยเจ็ดสี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงๆรวยๆกันทุกคนสวัสดีครับ